สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมบอเบนนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเกม PUBG คนจนนะครับ เป็นเกม PUBG ที่ไม่ใช่ PUBG นะครับ เป็นเกมคล้ายเกม PUBG นะครับ ชื่อว่าเกม Rules of Survival นะครับ เอ่อ เป็นเกมที่เล่นบนมือถือก็ได้นะครับผม แต่ตอนนี้มีอัปเดตมาเล่นบน พี ซี ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปลองดาวน์โหลดเล่นดูกันครับผม แรกนะครับ เปิดอินเทอร์เน็ตขึ้นมาครับผม เข้าตามลิงก์นี้เลยครับผม เดี๋ยวลิงก์นี้ผมจะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปนะครับ กดดาวน์โหลด พี ซี version ครับผม กดเซฟนะครับ อันนี้ผมได้ทำการดาวน์โหลดไว้เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวไปทำการติดตั้งกันเลยครับผม กดติดตั้งนะครับ เดี๋ยวตัดมาตอนที่ติดตั้งเสร็จแล้วดีกว่าครับผม อันดับต่อไปนะครับ เมื่อติดตั้งตัวเกมเสร็จแล้วนะครับ ก็เข้ามาที่ตัวเกมได้เลยครับผม อันดับแรกเข้ามานะครับผม ที่จะเจอมันจะดาวน์โหลด patch ก่อนนะครับ ดาวน์โหลด patch อันนี้ผมได้ดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมได้เล่นแล้วแหละ ได้ทดลองเล่น ก็เมื่ออัปเดต patch เสร็จ มันจะให้ restart ตัวเกมหนึ่งรอบนะครับ ก็กดสีเขียวเพื่อ restart นะครับผม พอ restart เสร็จแล้วก็จะกดเข้าเกมอีกครั้งก็จะเป็นหน้าแบบนี้นะครับ ต่อไปเราจะต้องไปที่มือถือนะครับ เดี๋ยวผมตัดภาพไปที่มือถือเลยนะกันนะครับผมเอาละครับ ตอนนี้ก็มาอยู่บนมือถือของผมแล้วนะครับ อันดับต่อไปเราก็เข้าไปที่ Play Store ครับ เพื่อดาวน์โหลดตัวเกมนะครับ แต่ผมได้ดาวน์โหลดแล้วแล้วแหละ เข้าไปที่ R U L E S off นี่นะครับ เข้าไปทำการติดตั้งดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดและติดตั้งนะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้ว เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วก็ อ้าว ขออภัยนะครับ สักครู่นะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็เข้าตัวเกมครับผม อืม เหมือนกันนะครับ พอดาวน์โหลดครั้งแรกมันก็จะอัปเดต patch ก่อนนะครับ แต่อันนี้ผมอัปเดตไว้แล้วแหละ ผมได้เล่น ผมได้เล่นแล้ว พออัปเดต patch restart ตัวเกมหนึ่งครั้งนะครับ ก็กดเข้ามานะครับ อันดับต่อไปนะครับ ตรง ตรงหน้านี้นะครับ เราให้กดตรง พี ซี Login ตรงขวามือด้านล่างนะครับ ที่เป็นรูปสแกนบาร์โค้ดนะครับ ให้เรากดเลยนะครับผม เมื่อเราทำการกดแล้วนะครับ เราก็มาสแกน คิว อาร์ Code ที่บนจอคอมเรานะครับ อ่า สแกนเสร็จแล้วกด Confirm เลยครับผม แล้วก็อันนี้เป็นเสร็จสิ้นนะครับ เสร็จสิ้นในบนมือถือนะครับ อันดับต่อไปเดี๋ยวผมจะตัดไปที่หน้าจอคอมเหมือนเดิมนะครับผม เอาละครับ ก็กลับมาอยู่ที่หน้าจอคอมเหมือนเดิมแล้วนะครับ ต่อไปก็ หลังจากที่ เรากด confirm จากโทรศัพท์เสร็จแล้วนะครับ ก็มันจะมีสีเขียวหรือสีแดงขึ้นมาให้เรากดนะครับ ให้เรากดสีเขียวนะครับ จะเป็นภาษา อ่านไม่ออกนะครับ ให้เรากดสีเขียวเข้าไปเลย อันเป็นเสร็จสิ้นการล็อกอินนะครับ อันดับต่อไปถ้าเรากด Play กด Play เข้าไปครับผม ถ้าเข้าครั้งแรกนะครับ จะมี ตัวเกมจะให้ทำการตั้งตั้งชื่อตัวละครนะครับ แต่อันนี้ผมได้ทำการตั้งชื่อแล้วก็เล่นไปแล้วแหละ ก็ตั้งชื่อตัวละครเสร็จนะครับ ก็ เราจะมาดู ค่า setting กันก่อนนะครับ ตอนนี้ setting กับเกี่ยวกับปุ่มกดตอนนี้ยังไม่มีนะครับ ก็ก็คือเดี๋ยวต้องไปดูในตัวเกมในเกมกันเลยนะครับ ว่าต้องกดอะไรบ้าง เอ่อก็ดูตามนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเลือก Solo Duo Squad นะครับ อ่า Rank Custom นี้ก็อันดับแรกต่อเข้ามาครั้งแรกเนี่ยครับ ตั้งตัวละครเสร็จแล้ว เข้ามาตรงนี้นะครับ จะรับเงินฟรี หนึ่งพัน บาทนะครับ เข้ามา เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมกันเลยนะครับผม เอาเดี๋ยวผมขออนุญาตขยายจอใหญ่นิดนึงนะครับ อ่า คนเล่นค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ภาพสวยดีนะ ผมว่า อืม เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวก็รอโหลดแป๊บนึงนะครับผม อ่า อันดับ อันดับต่อมานะครับ การบังคับนะครับ หมุนเมาส์ครับ ซ้ายขวาได้นะครับ เดินหน้า W เดี๋ยว เดินทางซ้าย A เดินทางขวา D นะครับ ถอยหลัง S นะครับ ปกตินะครับ Space Bar กระโดด ต่อยคลิกซ้ายนะครับ คลิกขวาจะเป็นการซูม ถ้ามี มี มีกล้องหรือว่า scope นะครับ กด C กด C ขา คุกเข่านะครับ หมอบ กด Z คานนะครับ ปกติเหมือน PUBG เลยครับผม กด กดกระโดด กด Alternate นะครับ ไว้หมุนกล้องนะครับ หมุนกล้องแต่ตัวจะไม่หมุนตามนะครับ แต่ถ้าเราไม่กด Alternate ตัวเราจะหมุนตาม ที่เรามองนะครับ ถ้าเรากด Alternate ตัวเราจะไม่หมุนแต่เราจะสามารถหมุนกล้องดูได้นะครับ กด Map กด M ครับผม กดดู Map กดตัว M ครับ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวผมขออนุญาตลงไกลๆนิดนึงนะครับ จะได้ไม่ค่อยมีคน อ่า เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยว รอดูที่ลง ลงตรงไหนดี กด กด minimap กดติ๊กเหมือน PUBG ได้นะครับ ติ๊กได้อะไรได้ กด F กระโดดร่มครับ กด F กด F นะครับ กดดู minimap กด M ถ้าเรากด F อีกรอบหนึ่งจะเป็นกลางร่มนะครับ แต่ผมเดี๋ยวจะให้มันกลางเองนะครับผม ตอนนี้ เสียงน่าจะค่อนข้างดังนิดนึงนะครับ ต้องขออภัยด้วย กด Alternate หมุนกล้องดูครับ ตัวจะได้ไม่หมุนตาม ถ้าเราไม่กด Alternate เนี่ย เราหมุนปุ๊บ ตัวเราจะหมุนตามนะครับ กด Alternate ไว้ หมุนกล้องดูมีใครลงบ้าง อ่า วิ่งนะครับ กดชิปนะครับ กดชิป กดชิปวิ่งนะครับ ปล่อยชิปก็จะเป็นการวิ่งธรรมดานะครับ กดวิ่งเร็วก็ชิปนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตครับ อ่า กด F ครับ F เก็บของนะครับ กด F กด E เปิดประตูนะครับ กด F เก็บของ ไม่เจอปืนเลย อ่า เจอปืนแล้วนะครับ อ่า กด F รัวๆ อ๋อ มีสโคปให้ด้วย นี่นะครับ อ๋อ กด Inventory ดูของในตัวนะครับ กดแท็บ เอ่อ กดแท็บนะครับ กดแท็บ Rifle ภาพค่อนข้างลื่นเลยนะครับผม นี่ กระเป๋าไม่เอา กด E นะครับ เปิดประตู เก็บให้หมดตอนนี้ กด หมอบครับ ถ้าเราแบบสมมุติเรามีปืนแล้ว เราไม่อยากเก็บปืนละ เพราะเก็บปืนไปมันจะทับกันนะครับ เรากดกด สกอร์เมาส์นะครับ เลื่อนเก็บของได้นะครับ ตรงเห็นไหมครับ ตรง ไอ้ด้านขวา เราสามารถเอาเก็บหมวก เก็บกระสุน เก็บปืนครับ กดเลขหนึ่งสองสามเปลี่ยนปืนนะครับ เปลี่ยนปืน กดแท็บตั้งค่าเราเอาปืนนี้ไว้หนึ่งอุ๊ย อันนี้จะเป็นเสียงคนยิงนะครับ นี่นะครับ จะมีรูป รูปบนทิศบอกนะครับว่ามีเสียงปืนนะครับ มีคนยิงนะครับ เดี๋ยวขอสักครู่นะครับ เก็บปืน เดี๋ยวขอสักครู่นะครับ ขอฟังเสียงคนนิดนึง เสียงเมื่อกี้มาจากทางนี้นะครับ ภาพค่อนข้างลื่นนะครับผม ผมว่านะ ภาพ ภาพลื่น ภาพสวยนะครับ กด C นะครับ กด C นั่ง กดชิปวิ่งครับ น่าจะเมื่อกี้มาจากเสียงบ้านนี้นะ อ๋อ นั่นไง มีคนตายครับ น่าจะมาจากบ้านนี้ เดี๋ยวขออนุญาตเงียบสักครู่นะครับ คลิกขวามอง มองกล้องนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะมาสอนสิ่งต่อไปเลยนะครับ ก็เวลาสมมุติเราฆ่าคนได้นะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ผมระแวงอะ ระแวงคนในบ้าน น่าจะมีอยู่นะ หรือว่าเขาไปแล้ว โอ้ เลสโซนด้วยนะครับ นี่นะครับ สี สี่เหลี่ยมๆสีแดงนี่คือ เลสโซนนะครับ อย่าเข้าไปนะครับ จะเป็นระเบิดนะครับ เหมือน PUBG เลยครับ สมมติ สมมติมีคนตายตรงนี้ ปกติ น่าจะตอนแรกเนี่ย ตอนมันยังไม่ขึ้นนะครับ เนี่ย ให้เรากดตัว V ครับ ดูของ อ้าว ทำไมของไม่ขึ้น อ๋อ อยู่นี่ เราสามารถเลือกเก็บได้ครับ นี่ถ้าเราไม่อยากเก็บปืนอื่นนะครับ หรือว่าของอะไรที่ไม่จำเป็น เรากดสกอร์เมาส์เลื่อนเก็บได้เลยครับ เดี๋ยวผมขอดูวงนิดนึงครับ อ๋อ เราอยู่กลางวงปลอดภัยครับ การแต่งปืนแต่งได้เหมือน PUBG เลยนะครับ อันนี้นะครับ ของของกินนะครับ จะมีของกินพวกของแต่งแต่งตัวนะครับ อันนี้จะเป็นปืนนะครับ ขออนุญาตฟังเสียงนะครับ หลอนเสียงเท้าตัวเอง เสื้อเกราะ ไม่ใช่กระเป๋า เขาว่าเขาน่าจะไปแล้วนะผมว่า ต่อไปนะครับ เอ่อ สิ่งต่อไปที่ผมจะจะสอนนะครับ การขับรถครับ เกมนี้ขับรถผมว่าค่อนข้างยากนะ ถ้าเป็นคนขับให้กด F นะครับ ตามที่บอกนะครับ ตามที่มันบอกเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นคนนั่งให้กด Ctrl F นะครับ การบังคับรถนะครับ กดเดินหน้าถอยหลังได้อย่างเดียวนะครับ กด จะ จะ เราจะกดเลี้ยวไม่ได้นะครับ เราต้องหมุน หมุนเมาส์เลี้ยวเองนะครับ แล้วรถมันจะเลี้ยวให้นะครับ เนี่ย หมุนเมาส์ อันนี้ผมหมุนเมาส์นะครับ ผมว่าค่อนข้างขับยากนะ ผมว่าต้องมานั่งหมุนเมาส์ เรากดเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่ได้ครับ กดลงกด F ครับ อุ๊ย เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ อันนี้เราเสียเลือดนะครับ กดเลขเก้านะครับ กิน กินเลือด เอ่อ พันแผล กดเลขเก้านะครับ กดเลขศูนย์ กินยาชูกำลัง ตอนนี้ผมว่าเราต้องหาที่ซุ่ม เพราะว่าเราอยู่ในกลางวงนะครับ สบายเราเลย ตอนนี้มุมขวาบนเหลือ ยี่สิบแปด ชีวิตนะครับ เราคิวไปศูนย์นะครับ เดี๋ยวผมจะหาบวกกันเลยดีกว่า เดี๋ยวขออนุญาตเงียบนิดนึงนะครับ เพราะต้องใช้สมาธิสมาธิ เดี๋ยวรอหมอกใกล้บีบก่อนนะครับ ไอ้สีฟ้าๆนี่คือหมอกนะครับ คือถ้าเราอยู่นอก นอกนอกสีฟ้าเนี่ยเราจะเสียเลือดเรื่อยๆนะครับ จนตายนะครับ เหมือน PUBG ครับ ถ้าใครมีเคยเล่นแนวนี้แล้วก็ง่ายครับ สำหรับคนที่ไม่อยากจะเสียเงินซื้อเกม PUBG แล้วอ๋อมีคนยิงกันครับ ด้านไหนวะ อ๋อ ด้านหลัง อ๋อ เห็นแล้วครับ เห็นแสงไฟไหมครับ มีตรงนู้นหนึ่งคนนะครับ ไปไหนละ โอ้ ตาย เอาละครับ เป็นไงกันบ้างครับ สำหรับเกม PUBG คนจนครับผม ก็ถ้าใครสนใจก็โหลดมาเล่นกันได้นะครับ เกมนี้ไม่เสียตังค์นะครับ ผมว่าโอเคเลยสำหรับคนที่อยากจะหัดเล่น สเปคคอมไม่ถึง กลัวซื้อเกม PUBG มาแล้วเล่นไม่เป็นนะครับ ก็โหลดเกมนี้มาเล่นก่อนดูได้นะครับ ก็ยังไงก็ยังไงก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ